มาลองแกะเลยนะครับ มาลองแกะกันเลยนะครับ แล้วค่อยนำไปเทสกันทีหนึ่ง ก่อนอื่นก็ เดี๋ยวหาก่อน 1 2 3 4 แกะแค่4ตัวได้ไหมอ่ะ อยากรู้ว่ามันแห้งไหมไง อยากรู้ว่าแห้งหรือเปล่า 3070 Ti ใบนี้สวยมากครับ สวยเหมือน 3080 ที่ผมชอบใช้เลย อุณหภูมิก็ดีอยู่แล้วนะ แต่แค่ความอยากรู้อยากเห็นว่า ข้างในมันเนี่ย แห้งหรือเปล่า สภาพสวยขนาดนี้ ข้างในแห้งหรือไม่ ถ้าแห้งจะได้ทาซิลิโคนใหม่ ขอบคุณ ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่ สอนผมสะกด ผมสะกดผิดเขียนผิดไปอ่ะ ขอบคุณมากๆเลย ไม่ออกว่ะ ต้องแกะเพจก่อนแน่เลย ใช่ปะอีก4น็อต แข็งนะเนี่ย ต้องใช้ไขควงดีๆนะ นี่ไขควงดีๆ ไขควงผมมีหัวเยอะมาก เดี๋ยวก่อน เนี่ยเราต้องดูว่ามันพอดีขนาดไหน พอดี นี่พอดีเลย ถ้ามีพอดีกว่านี้ก็จะใช้นะ ไปดูก่อนสิ อันนี้ใช้หัวนี้อยู่ ถ้าใช้หัวนี้จะได้ไหม มาลองดูกัน คิดว่าไม่ได้นะ เฮ้ย ได้ว่ะ ดีด้วย พอดีกว่าเหรอ เดี๋ยว ไหนดูซิ พอดีกว่าไหม อุ้ย พอดีนะเนี่ย ใหญ่กว่าเดิมนิดหน่อย ลองดู อย่างนี้ออกง่ายเลย อันเดิมก็ง่าย นี่ง่ายกว่าเดิม สนใจสินค้าตัวไหนแจ้ง Gling-Corporation ได้เลยนะครับ มันไม่ออก ไม่ออกว่ะ ติดอะไรวะ อันนี้ก็น็อตปะเนี่ย อันเนี้ยอะไรอ่ะ ทำไมมันไม่ออกวะ หรือมันออกแต่เราไม่รู้ เฮ้ย เดี๋ยว นะ อันนี้ล็อกกับ อันนี้มีเหล็กล็อกไว้อยู่อ่ะ ล็อกกับอันเนี้ย แล้วเหล็กอันนี้ล็อกอันนี้เกี่ยวปะ เกี่ยวดิ เพราะเราต้องถอดด้านนี้ออกถูกไหม แสดงว่าน็อตสองตัวนี้เกี่ยว เดี๋ยวลองดูเกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวก็รู้ นี่นะ มันล็อกไอ้นี่อยู่เลยล็อกกับตัวซิงค์อ่ะ ต้องทำอย่างทนุถนอมนะใบเนี้ย เพราะใบนี้ ดีมาก ทำด้วยความรัก ทนุถนอมแบบสุดๆ แกะยากมากเลยเนี่ย แกะไม่ออกว่ะ เฮ้ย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  ไม่ออกจริง แกะไม่ออกจริง เหมือนมันล็อกด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะแล้วถ้าหัวอย่างนี้แกะไงอ่ะ เนี่ยหัวอะไรวะ โห เดี๋ยวมันอันไหนวะเนี่ย มันลักษณะเป็นอะไร มันไม่ใช่หัวที่จะแกะได้นี่หว่า เนาะ ว่าอะไรมันจะเข้าไปได้วะไม่ใช่แล้ว ไม่มีทางเลย ไม่ใช่อ่ะ ไม่แล้วคือการนี้แกะไง แกะไงก่อน มันไม่ใช่อ่ะ อันนี้ดิ ไม่ใช่อีกอ่ะมันไม่น่าจะใช่ที่ขันแล้วอ่ะ แล้วมันจะเอาออกมาทาซิลิโคนยังไงวะ หรือว่าน็อตตัวนี้วะ นี่มันยึดเพจอยู่ เราต้องแกะออกจากด้านหน้านี่วะไม่ใช่ไปแกะด้านหลังเราต้องแกะด้านนี้ออก เพราะฉะนั้น หนึ่งอ๋อโถ โอ้งูฉก งูฉกตา มี3ตัวล็อกซิงอยู่ นี่ตัวหนึ่งจะมีสีฟ้าอยู่ด้วยขอบขอบ อ่ะแกะได้ยังมาดูกัน ออกไหม ไม่ออกว่ะ ติดอะไรวะ เฮ้ย สรุปอดแกะ แกะไม่ออกครับจริงไม่ได้พูดเล่นเลย น็อตขันหมดทุกตัว ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่แกะไม่ออก มีอีกตัวหนึ่งอะที่ยังไม่แกะก็คือตัวเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ซึ่ง มันไม่น่าใช่อ่ะมันน่าจะเป็นการล็อก อ่ะลองดูไหนๆก็แกะมาขนาดนี้แล้ว เฮ้ยจำไม่ได้แล้วอ่ะอันไหนอันไหนอ๋อนี้แยกก่อนอันนี้ข้างหลัง อันนี้ก็ข้างหลังกลุ่มเดียวกัน อันนี้เพจ Black IO Panel อ๋อนี่แกะอันนี้ออกมา นี่ แกะมาแล้ว อ๋อ มันใช้หมุนได้ เฮ้ย แกะได้แล้ว เฮ้ย ทำมันเล่นไป อุ้ยซิลิโคนแห้งอยู่นะ โอ้ ดูสิ 3070 Ti ที่ผมรักนักรักหนาซิลิโคนแห้ง โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย จะแห้งไม่ได้เลย แสดงว่า เพจหลังเนี่ย จริงๆ ไม่ต้องแกะก็ได้ใช่ป่ะ เอ้ย ไม่ได้ มันยึดกับนี่ ไม่ได้ต้องแกะหมด อันนี้เอาคืนมาก่อน อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวจะล้างให้กริบๆเลย ขนาดตอนไม่ล้างยังใช้ดีขนาดนี้ อุณหภูมิดีขนาดนี้ เดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนว่า มันแห้งขนาดไหน ให้ดูใกล้ๆเลย ดูสิครับ อันนี้ตัวซิงค์แห้งขนาดนี้ โอ้โห โคตรหนักเลย นี่ตัวชิป ยืนก่อน นี่ตัวชิปแห้งขนาดนี้ดูครับ ดูสิครับ แต่นอกนั้นคือสภาพการ์ดนี่โคตรสวยเลยนะ ข้างในเนี่ย ดูดิ สวยทั้งใบอ่ะ 3070 แอมโฮโลใบเนี้ย ซิงค์เบอร์เริ่มเทิมอ่ะ แต่ว่าตัว PCB จริงๆสั้น แต่ซิงค์แม่งใหญ่เท่าเนี้ย เดี๋ยวเราล้างกันเลย โอ้ย ดีใจที่ได้แกะมาก เพราะว่าแห้ง แห้งจริง ดู โอ้ น่าสงสาร น่าสงสาร ว่าแกะแม่งทุกใบเลยดีไหมเนี่ย นะ แต่ละใบมันควรถูกทาซิลิโคนใหม่อย่างดี แบบว่าทาดีๆ ให้มันดีๆไปเลย ไม่ควรที่จะมาแบบว่า แห้งภาคอ่ะ ไม่ควรที่จะมาแห้งอะไรอย่างนี้ ทาใหม่ทีไรดีทุกที เย็นขึ้นแน่นอน สภาพดี ดูดิ และแห้งแบบเนี้ย มันก็ระบายความร้อนไม่ดีใช่ไหมล่ะ อ่ะ ดูหน้าสัมผัสที่เปลี่ยนไป ดูความใส ดู โคตรใสอ่ะ ต่อไปตัวนี้ ดูดิแห้งขนาดไหนอะดูดิ ค่อยๆนะ ตรงนี้ เราจะทำความสะอาดกัน ฉีกให้มันเปียกก่อน ให้มันเปลี่ยนจากความแข็ง ให้มันขึ้นมาก่อน ผ้าผืนนี้เช็ดมาแล้วกี่ใบวะเนี่ย ไม่เรียกว่าผ้าเน่ายัง ไม่เน่านะแค่เป็นเขาเรียกว่าผ้าซิลิโคนนะ ซิลิโคนที่ผมเขียนผิดแล้วมี พี่ใจดีมาช่วยกันบอกใหญ่เลยว่าซิลิโคนเขียนอย่างนี้ <laughs> โคตรฮาเลย ถ้าไม่ได้พี่ๆนี่ผมเสร็จเลยนะ สนใจสินค้าตัวไหนเดี๋ยวลดราคาให้เลยดีกว่า คนที่มาบอกว่าซิลิโคนเขียนแบบนี้ ช่วยผมได้มากเลย สนใจสินค้าตัวไหนครับเดี๋ยวพิเศษให้ จริงๆนะ พิเศษให้เลย สวยจัง 3080 มาแกะบ้างดีกว่า นี่ชิปโคตรเงาอ่ะ ดีเลยคันนี้ ดูสิครับ ดูสิครับ แต่ PCB เขาสวยอยู่แล้วนะ ไปเอาผ้านี้ไปเช็ดหน้านี่แบบหน้าเป็น ซิลิโคนเลย อ่ะ โอ้โห ความเปลี่ยนแปลง ขี้เกียจต่อพัดลมใหม่ไง มันต่อทั้ง4พ่วงอะดูดิ ต้องยกพร้อมกันเลย ดูความเปลี่ยนแปลงสิครับ 1 2 แชะ 1 1 2 แชะ อ่ะ เอาแบบนี้ดีกว่า 1 2 1 2 แชะ โอ้ย สวยมาก สวยมาก มาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆเลย เงาแบบโคตรเงาอ่ะ ดูดิ จากนั้นก็จะทาซิลิโคนใหม่ลงไปนะ แล้วก็ขันน็อตแล้วค่อยเอาไปรัน เย็นลงแน่นอน อุณหภูมิ อ่ะ ดูความสะอาดกันอีกทีหนึ่ง ปึ๊บ นี่ หยดทั่วๆเลยดีกว่า โคตรเท่ ยังชอบเลยซิลิโคนสีขาวเนี่ย ขาวแบบขาวไปเลยอ่ะ แล้วมีความหนืดแบบโคตรสุดอ่ะ การทาซิลิโคนของการ์ดจอดูเหมือนว่าต้องทาเยอะกว่าของ CPU นะ เท่าที่ดูอ่ะ เหมือนกับแบบ ต้องทาให้ทั่วแผ่นอ่ะ ทั่วไหม ทั่วยัง แบบนี้เนาะ นี่นะ แต่ทำไมตอนที่แกะมาครั้งแรกเขาทาโคตรเยอะเลยว่าแต่มันแห้งไงแต่เขาทาแบบโคตรจะเยอะเลยเยอะหนาเตอะหนา หนามาก แต่จริงๆที่เคยอ่านเนี่ยเขาบอกไม่ให้ทาหนานี่หว่า เนี่ยอย่างเงี้ยอ่ะทำหน้าปกอย่างนี้ ทาทั่วๆแบบนี้แทนอ่ะ นี่ครับ สวยไหม นะ สวยนะ นี่ดูสิ ใครได้ใบนี้ไปคือได้ซิลิโคน High Performance Cooler Master เลยนะ ผมทาชะล้างและทาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวประกอบลงไป นอกนั้นตัวซิงค์ตัวเซิงตัวการสวยงามอยู่ ประกอบลงไป มันเป็นรุ่นอะไรวะเนี่ย ไม่มีชื่อรุ่น อุ้ยตัวเล็กมากเลยมองไม่เห็น เดี๋ยวรอดเนี่ย อ่ะมาดูกันว่าเราจะวางเป๊ะไหมในคลิปนี้ไม่ใช่วันนี้ คลิปนี้ ตึ้ง นี่ ดึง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  นี่ เดี๋ยวจะเอาไปลองกับ B450 Aorus Elite เลย จริงๆเมื่อกี้ก็ลองมาทีหนึ่งอ่ะแต่อยากให้มันเย็นกว่านี้อีก นี่ครับ ว้าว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  แน่นๆเลย หันเป็นกากบาท เดี๋ยว ต้องดูให้ดีก่อนให้มันระนาบนะ ขันน็อตต้องขันให้ดีให้มันระนาบ ความแน่นคือความตึงมือที่พอดีมันจะ กระชับ ดึงซิงค์ ตัวชิปกับ ซิงค์อ่ะให้หน้าติดกันยิ่งหน้ามากก็ยิ่งระบายความร้อนได้ดีแล้วก็ใช้ซิลิโคนเป็นตัวนำ เชื่อมความร้อนออกสู่ซิงค์พอซิงค์ร้อนเสร็จพัดลมก็จะทำหน้าที่เป่าความร้อนออกไปอีกทีหนึ่ง นะครับ สวยๆเลย จากนั้นก็แน่นอน ลืมขัดขั้นตอนนี้ไม่ได้เลยก็คือ3น็อตที่อยู่ตรง back IO panel เขาเรียกแบบนี้หรือเปล่า นี่ใส่เข้าไป ขันให้ตึงมือ 2 จุดแล้วค่อยขันตรงกลาง แน่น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  เสร็จ ดูสิครับ คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้น สวยเลย ใบเนี้ยผมเทสมาหลายคลิปมากแล้ว ใช้ดีเลย คลิปนี้เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม เดี๋ยวเอาไว้เราไปลองกันนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามแล้ว สนับสนุนช่อง Gling-Computer ด้วยครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวยๆ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ